ข่าวแรกของเรานะคะมาที่นางเอกสาวหุ่นสับอย่างใหม่ดาวิกากันก่อนเลยนะคะ ที่เธอได้ออกมาเคลียร์ค่ะ หลังมีดราม่าที่เธอเนี่ยไปเรียกพีพีกฤษฏ์ว่าน้องสาวกลางงานอีเวนต์นะคะ สาวใหม่บอกเลยว่าไม่ได้มีเจตนาร้ายแล้วก็เคลียร์กันจบแล้วด้วยค่ะ กลายเป็นดราม่าร้อนระอุเลยนะคะ เมื่อนางเอก เอล เอส ใหม่ดาวิกาไปออกงานอีเวนต์หนึ่งค่ะ แล้วก็ได้เรียกพีพีกฤษฏ์ว่าน้องสาว งานนี้ทำเอาหลายคนเกิดความไม่พอใจ ล่าสุดใหม่ดาวิกาก็ออกมาเคลียร์ดราม่านะคะ บอกว่าไม่มีอะไรเลย เคลียร์กันแล้วเรียบร้อยค่ะ
เหนือสิ่งใดทั้งหมดเลยนะคะใหม่ดีใจมากๆคือพีพีน่ารักมากที่แบบน้องก็แบบไลน์มา แล้วก็บอกว่าแบบแม่เป็นไงบ้างเป็นห่วงนะตัวหนูไม่มีอะไรเลยแล้วหนูก็แบบนั่งดูอยู่แล้วหนูแบบโอเคจบแล้วไม่ว่าใครจะพูดยังไงเออใหม่ก็เป็นห่วงน้องเหมือนกันเพราะเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปมันกระทบกระเทือนจิตใจน้องไหมเพราะนั่นคือคนที่สำคัญที่สุดที่ใหม่เป็นห่วงถูกไหมคะไม่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนั้นมันคือจบแล้วอะเพราะว่าเราได้คุยกันแล้ว